นี่คือสถาบันปั้นนักไลฟ์กับ k.o.l Academy by Getfin นะครับ
GETFIN สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้
ก่อนนี้ผมสอนเรื่องการตั้งชื่อช่อง การสร้างเพจนะครับ แล้วก็การเตรียมตัวของมันต้องมีอุปกรณ์ที่จำเป็นในการไลฟ์สด แต่ตอนนี้นะครับเราใกล้มานะครับ ใกล้จะถึงขั้นตอนของการจะไปเชิญการไลฟ์สดแบบจริงๆแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก่อนที่เราจะไปไลฟ์สดนะครับ ผมแนะนำเลย อันนี้คือการตั้งค่าเริ่มต้นของ mindset ของนักไลฟ์นะครับ สิ่งนี้คุณจำเป็นต้องมีในการเป็นนักไลฟ์สด มันคือ mindset ตั้งต้นนะครับ คุณสมบัติที่เราต้องสอนกันก่อนกันจะไปไลฟ์สดครับ ข้อแรก mindset ของการเป็นนักขายผ่านไลฟ์สดนะครับ เข้าใจธรรมชาติของคนดูก่อนนะครับ ว่าคนดูเนี่ยนะครับเขาไม่ชอบการโดนถูกขายนะครับ ถ้าเขาจะซื้อเขาจะซื้อเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าเราสักแต่ไปไลฟ์สดนะครับ เราพยายามจะขายชูแต่สินค้า ขาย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  present ขายขายขายโปรโมท พูดแต่โปรโมชั่นสักแต่ขายสักแต่ได้เงินเอาเงินจากกระเป๋าลูกค้าเพียงอย่างเดียวนะครับ ผมบอกเลยลูกค้าอาจจะเปลี่ยนช่องก็ได้นะครับ ลูกค้าอาจจะไม่ดูแฟนเพจของเราก็ได้นะครับ แนะนำเลยแล้วกันนะครับว่าการทำ channel ให้ยั่งยืนไม่ใช่สักแต่ขายครับ มีนักไลฟ์อยู่สองคนนะครับ นักไลฟ์ A คือนะครับเป็นคนที่โอ้พยายามจะขายขายขาย แต่ละวันเนี่ยโพสต์แต่รูปขายรองเท้าขายรูปขายรองเท้าโพสต์แต่โปรโมชั่นโพสต์แต่ซื้อของแถมหนึ่งนะครับโพสต์แต่พยายามจะขายขายขายแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ในขณะที่นี่เลยนักไลฟ์ B นะครับคนนี้นะครับเขาออกมาเขาไลฟ์สดไปด้วยครับในทุกๆวันเขาไลฟ์สดไปด้วย แต่ในแต่ละวันเนี่ยเขาก็มีการพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้านะครับ พูดเรื่องที่มาของรุ่นที่นิยมนะครับ พูดเรื่องของของการแฟชั่นนะครับ หรือแม้กระทั่งการรักษาดูแลรองเท้านะครับ ที่จะทำให้เจ้าของเนี่ยนะครับได้อยู่กับรองเท้านานๆนี่นะครับ คุณคิดว่านักไลฟ์แบบ A นะครับที่ขายอย่างเดียวสักแต่ขายเกิดมาขายกับนักไลฟ์ที่ให้ข้อมูลลูกค้านะครับ เป็นเพื่อนกับลูกค้าแนะนำลูกค้าแล้วก็ขายไปด้วย เจ้าไหนจะขายเดียวกัน เอาง่ายๆนะครับ เราก็ต้องเลือกนักไลฟ์แบบ B อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยนะครับไม่พยายามยัดเยียดการขายมากเกินไปแล้วเขาเนี่ยครับอยู่ฝั่งลูกค้ามากกว่าฝั่งนักขายครับอ่ะเมื่อเราเห็นข้อมูลตรงกับผมแล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณจะต้องอย่าพยายามเป็นนักขาย คุณจะต้องเป็นนักไลฟ์สดที่ให้ข้อมูลดีๆ รีวิวสินค้าดีๆนะครับ รีวิวคุณประโยชน์ฟีเจอร์ สอนอาวิธีการใช้งานสินค้าตัวนั้นนะครับ เล่าเรื่องประโยชน์นะครับที่ลูกค้าจะได้นะครับ แล้วก็ เล่าถึงบริการหลังการขายที่ลูกค้าจะได้มากกว่าการพูดแบบโปรโมชั่น แล้วก็ยัดเยียดการขายนั่นเองครับ เอาง่ายๆนะครับ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการยืนอยู่ฝั่งเดียวลูกค้า เราไม่ใช่นักขายแต่เราเป็นนักไลฟ์สด นักไลฟ์สดก็คือเราเป็นเพื่อนกับลูกค้านะครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับ k.o.l ตัวแม่ในเมืองไทยเนี่ยคุณพิมรี่พายเขาจะไม่เรียกว่าลูกค้านะครับ เขาจะเรียกว่า เพื่อน เพื่อน เพื่อนว่าไงเพื่อนอ่ะขายเพื่อนนะ เอานี้มาแนะนำเพื่อนขายเพื่อนนะครับ เห็นไหมพิมรี่พายเขาเป็นนักไลฟ์ระดับหนึ่งนะครับเขารู้ keyword นี้ดี อย่าเรียกลูกค้าว่าลูกค้า อย่าเรียกตัวเราว่านักขาย ให้เรียกลูกค้าเป็นเพื่อนและเราเป็นคนแนะนำสินค้าดีๆให้เพื่อนของเราครับ อามาผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับคุณจะได้เข้าใจง่ายๆนี่เลยสมมุติผมมีปืนชิ้นนี้นะครับเป็นปืนสุพรีมเนาะโอเค ถ้าเป็นนักขายนะครับถ้าเป็นนักขาย A นะครับที่สักแต่ขายแล้วก็นะครับก็จะมาบอกเลยนี่นี่นะฮะสินค้านะครับเป็นปืนสุพรีมเนี่ยนะครับปั๊บโอเคนี่เลยด้านในเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับปั๊บปั๊บโอเคปั๊บปั๊บปั๊บอ่าโอเคปั๊บราคานี่เลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอ่ะหนึ่งหมื่นสองพัน บาทขายพร้อมกล่อง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขายพร้อมกล่องซื้อเลยเข้าลิงก์นี้กดเข้าลิงก์นี้ซื้อเลยทุกคนซื้อเลยตอนนี้ซื้อของแถมหนึ่งซื้อตอนนี้อันหนึ่งแถมอีกอันหนึ่งถ้าเราสักแต่ไลฟ์แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเราอาจจะมียอดขายระดับหนึ่งนะครับที่ไม่มากนักผมเชื่อว่าอาจจะขายได้นะแต่ยอดขายอาจจะไม่เยอะครับแต่เราเปลี่ยนวิธีการขายครับสมมุติว่าผมเป็นนักไลฟ์ B แล้วกันต้องขายสินค้านี้เหมือนกันนะครับนี่เลยผมจะแนะนำนะครับนี่ นี่เลยฮะเจ้าปืนสุพรีมเนี่ยนะครับเป็นปืนที่ผมซื้อมาทดลองใช้แล้วนะครับบอกเลยนะครับนี่เลยมันเก๋มากเลยด้านในนี่นะครับเปิดให้ดูเลยแบงค์เนี่ยนะครับใช้แล้วเนี่ยนะครับแนะนำให้เก็บแยกต่างหากเอาตรงๆนะใช้มาแล้วนะครับเวลาเราเราใช้นะครับยิงปืนตัวนี้ออกไปแล้วนะครับปืนตัวนี้เวลาใส่เข้าไปเนี่ยครับมันจะสามารถ มันจะสามารถยิงเป็นเงินนะครับปัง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 นะครับยิงเป็นเงินออกมาเนี่ยเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับยิงเป็นปืนออกมาเป็นเงินออกมาแบบนี้ได้นะครับแต่เวลาที่ใช้เสร็จแล้วแนะนำเลยถ้าคุณเก็บไว้ในนี้บางทีนะครับแบงค์มันอาจจะยับแบงค์มันอาจจะมีรอยยับได้นะครับแล้วก็แนะนำนะครับอันนี้สำคัญเลยให้เอาแบงค์ตัวนี้นะครับ เอามาทั้งปึ้งเลยนะครับแล้วเก็บแยกต่างหากน่าจะดีกว่าเพราะผมมาทำเรียบร้อยแล้วการเก็บข้างในเนี่ยครับแบงค์มันมีรอยยับแล้วเวลาเรามีรอยยับใช่ไหมเวลาเราเอามายิงในครั้งต่อๆต่อไปเนี่ยนะครับสมมุติมันมันเบี้ยวมันมีรอยยับมันงอนะครับ เวลาเรายิงในครั้งต่อๆไปมันจะฝืดแล้วกระดาษแทนที่มันพ่นออกมาเนี่ยมันจะไม่พ่นออกมาครับแนะนำเลยนะครับหนึ่งให้เอาแบงค์ออกมาเก็บไว้ต่างหากนะครับสองก็คือเอาถ่านนี่ด้านในเนี่ยครับใต้เนี้ยนะครับจะเป็นถ่านเปิดให้ดูนะนี่ แนะนำนะครับนี่เลย ถ่านที่ใช้นะครับของปืนสุพรีมแนะนำให้ซื้อยี่ห้อ Eveready นะครับให้ซื้อยี่ห้อแพงๆนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเวลาคุณซื้อยี่ห้อจีนเซินเจิ้นเนี่ยครับมาใช้ปั๊บไฟไม่พอไฟไม่พอจะมีโอกาสทำให้ปืนมันเสียนะครับแนะนำเลยผมใช้เองกับมือนะครับเคยซื้อนะครับเคยซื้อรุ่นก่อนหน้านี้มาแล้วก็ซื้อแบตจีนมานะครับปรากฏว่าใช้ไปแล้วปั๊บหนึ่งเลยปืนยิงออกมาเนี่ยอืดไอกระดาษที่บินออกมานะครับเงินที่บินออกมาเนี่ยอืดมากแต่ถ้าใช้ยี่ห้อแบบแพงๆหน่อยอย่าง Eveready นะครับซื้อแพงหน่อยปั๊บ ผมบอกเลยนะครับนอกจากปืนนะครับเงินที่ยิงออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเงินที่พุ่งออกมาสูงๆแรงๆแล้วนะครับมันยังใช้ได้นานกว่าเยอะเลยอันนี้แนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับให้ซื้อใช้แบบนี้ดีกว่าอ่าส่วนใครที่อยากได้นะครับปืนสุพรีมแบบนี้ก็แนะนำแล้วกันนะครับซื้อของจริงนะครับแล้วก็พยายามนะครับเก็บรักษาตามของผมนะฮะ ถ้าจะซื้อนะครับผมแนะนำ อ่าเห็นไหมผมเนี่ยขายเหมือนไม่ขายถูกป่ะโอกาสในการขายเนี่ยระหว่างแบบ A นะครับที่ขายแบบห้วนๆนะครับกับแบบ B ที่ขายแบบว่ารีวิวสินค้ารีวิวผ่านประสบการณ์การใช้จริงมาคุณว่าแบบไหนลูกค้าน่าจะพอใจแล้วจะ ซี เอฟ มาซื้อมากกว่ากันลองคิดดูครับ อ่ะเทคนิคต่อมานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคจากประสบการณ์ตรงนะครับที่ผมเห็นนะครับไปแกะมาจากแบบ k.o.l เก่งๆของจีนเลยนะครับก็คือเวลาเราจะเป็นนักไลฟ์เนี่ยคนดูนะครับที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเขาจะเชื่อเรา เวลาเขาจะซื้อเนี่ยเขาต้องเชื่อก่อนนะครับอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับลูกค้าจะซื้อเนี่ยจะเชื่อเขาจะเชื่อลูกค้าด้วยกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเวลาจะซื้อเนี่ยเขาอยากได้อะไรเขาจะไปดูรีวิวลูกค้าที่เคยซื้อมาก่อนนะครับเขาไปซื้อดูรีวิวแบบพวก testimonial ก็คือคนที่เคยใช้สิ่งนั้นมาก่อน คนที่เคยบริโภคสิ่งนั้นมาก่อนแล้วมี feedback ดีหรือร้ายยังไงบ้างเอามาเล่าให้ฟังซินะครับแล้วสุดท้ายเขายังตัดสินใจถูกไหมแต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะครับได้ง่ายขึ้น นอกจากเขาพิจารณาจากการรีวิวของลูกค้าด้วยตัวเองแล้วครับก็คือความน่าเชื่อถือของคนขายครับ อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ยิ่งเราขายสินค้าชิ้นไหนเนี่ยเราจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าเราเป็นกูรูเราเป็น expert เราเป็นผู้เชี่ยวชาญของสินค้าในสายสายนั้นอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุตินะครับถ้าสินค้าของผมที่ผมจะมาขายเนี่ยเป็นรถมือสอง ผมเองนะครับจะต้องเป็นนักไลฟ์สายรถนั่นเองนะครับ ผมจะต้องทำข้อมูลนะครับ ผมต้องให้ข้อมูลลูกค้า เช่นทำคลิปทำคอนเทนต์ทำไลฟ์สดที่เกี่ยวกับการรีวิวรถมือสองนี่เลย สอนวิธีการนะครับดูรถมือสองดูยังไงนะครับ นี่เลยรถเคยชนมาไหมนะครับรถย้อมแมวขายไหมอ่ะสีรถแบบนี้นะครับควรจะแก้ปัญหารถยังไง เบาะเก่าแล้วนะครับรถมือสองเบาะมันเก่า มีวิธีการใช้นะครับมีวิธีการบำรุงไง ให้เบาะมันเหมือนใหม่นะครับอ่าหรือว่าวิธีการนะครับตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกรถนะครับรถมือสองเนี่ยนะครับมันใช้มามีเลขมาเยอะแล้วนะครับในการออกรถเนี่ยมันต้องดูนะครับมันต้องเช็คนะครับมันต้องใช้วิธีการในการดู เรียกว่าต้องเป็น expert ต้องมีความเป็นผู้เชี่ยวชาญ เราจะขายอะไรเราต้องเชี่ยวชาญเรื่องนั้น ลูกค้าถึงจะเชื่อครับ นี่คือสิ่งที่จำเป็นมากในการขายของที่มีราคาครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับสมมุติผมจะหยิบนะครับพวกอาหารคลีนนะครับหรือว่าพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดความอ้วนมาขายนะอันเนี้ยผมก็จะไม่มาสักแต่แบบมาขายบอกว่าขายสินค้าตัวนี้ลดความอ้วนดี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 พูดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับอันเนี้ยนะครับมันก็ขายได้ประมาณนึงแหละ แต่มันจะดีกว่านั้นและยั่งยืนกว่านั้นทำให้ลูกค้าเชื่อนะครับก็คือเราจะต้องมารีวิวนะครับมาสอนเลยสมมุติว่าจะขายของอาหารลดความอ้วน เราเองก็ต้องบริโภคสิ่งนั้น แล้วก็ทำโชว์ให้คนเห็นเลยนะครับว่านี่ผมสอนคุณออกกำลังกาย มาลดความอ้วนไปด้วยกัน นี่คือสงคราม War Fat สงครามต่อต้านไขมัน ซึ่งเราจะลดความอ้วนโชว์กันไปอ่ะมาดูกันครับว่าลูกค้าคนไหนที่มาลดความอ้วนร่วมไปกับผมบ้าง นี่เลยชั่งน้ำหนักให้ดูเลยนะครับ ผมน้ำหนัก แปดสิบกิโลเมื่อวันนี้นะครับปั๊บเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราใช้สินค้าตัวนี้นะครับอยู่ในเขาเรียกว่าแคมเปญ War Fat ไปด้วยกันเนี่ยจะมีใครลดได้กี่กิโลบ้างนี่เลยและอาหารเสริมผมก็คือนี่เลยครับนี่ดีท็อกนะครับที่ช่วยในการทำให้ผมเนี่ยลำไส้สะอาดนะครับพอลำไส้สะอาดปั๊บปั๊บปั๊บว่าไปตึ้งนะครับเห็นไหมเราสอนลดความอ้วนได้ไหมแนะนำอาหารดีๆอาหารคลีนหรือทำอาหารปรุงทำอาหารคลีนทำสลัดนะครับทำอาหารที่มีแคลอรี่น้อยสอนคน low fat ได้ไหมสอนได้นะครับ นี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้คนเนี่ยนะครับเชื่อเราเราเป็นเพื่อนกับเขานะครับแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้กัน นี่คือการทำคอนเทนต์เป็นนักไลฟ์สายลดความอ้วนนั่นเองครับผมยกตัวอย่างอีกเคสนึงแล้วกันนะครับว่าของคุณออสตินลีนะครับน้องคนนี้นะครับที่บอกว่าเป็น k.o.l ระดับประเทศของประเทศจีนเลยแถวหน้าเลยนะครับน้องคนนี้เขาเรียกว่าตื่นมานะตื่นมายังไม่โปรแปรงฟงแปรงฟันเลยนะตื่นมาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะตั้งกล้องนะครับหน้าเตียงของเขาเลยเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็มีขนมปังมีนมอันนึงนะครับแล้วก็กดมือถือแล้วไลฟ์สดนะครับแล้วก็ไลฟ์นะครับเป็น beauty blogger ไลฟ์นะครับลิปสติกนะครับเอามาทาที่แขนตัวเองนะครับปั๊บดูเทียบสีกันนะครับแล้วก็ทาที่ปากตัวเองนะครับแล้วก็รีวิวนะครับให้ความรู้เรื่องลิปสติกยี่ห้อไหนเป็นยังไงนะครับยี่ห้อนี้เลอะง่ายยี่ห้อนี้ติดทนนานอะไรก็ว่าไปมีการตบแป้งโชว์มีการ test ด้านะครับให้คนเห็นว่าเครื่องสำอางแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับแล้วก็มันมันดีมันไม่ดียังไงบ้างนะครับเรียกว่าเป็นการรีวิวให้เห็นเลยแล้วก็ทำแบบนี้ทั้งวันนะทำแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตารางสอนเลยตอนเช้าเนี่ยรีวิวแป้งพับตอนบ่ายรีวิวขนตาตอนเย็นรีวิวลิปสติกตอนมืดรีวิวอายไลเนอร์แล้วทำแบบนี้ครับวน loop ทั้งวันทั้งคืนเรียกว่าสร้างเป็นภาพจำให้คนเห็นแล้วว่านี่คือบล็อกเกอร์เกี่ยวกับ beauty นะครับสาย beauty เครื่องสำอางนะครับแล้ววันหนึ่งเมื่อเขาทำบ่อยๆทำจนเป็นภาพลักษณ์ทำจนความถี่กันหลอกหลอนคนดูได้มากพอนะครับจนมีแฟนคลับมากมาย วันหนึ่งเมื่อมีคนเชื่อว่าเขาเป็น expert เรื่องเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับวงการ beauty นะครับเมื่อมีคนเชื่อเมื่อมีคนศรัทธา เขาจะหยิบอะไรมาขายได้หมดถูกไหมสมมุตินะวันหนึ่งเราสามารถทำได้แบบคุณออสตินลีนะครับเราสามารถพัฒนาตัวเองนะครับเป็นบล็อกเกอร์นะครับเราอาจจะไม่สวยอาจจะไม่หล่อก็ได้แต่เราทำบ่อยๆเรารีวิวบ่อยๆเราให้ประโยชน์คนเราเอามา test เราเอามาลองใช้แล้วเราก็สามารถเอามาบอกคนข้อมูลดีๆนะครับอยู่ฝั่งลูกค้าเลยอันนี้ดีบอกดีอันนี้ไม่ดีก็ติกันได้นะครับบอกความจริงกับคนนะครับพอเราทำไปนานๆมีความถี่ที่เหมาะสมนะครับทำไปจนคนดูรู้สึกเชื่อว่าคุณเป็น expert จริงๆนะครับวันหนึ่งคุณจะขายได้แบบออสตินลีแล้วลองคิดนะครับเมื่อถึงวันนั้นเมื่อมีคุณมีแฟนคลับเมื่อมีคนติดตามมีคนเชื่อถือมีลูกค้าที่แน่นอนแล้วคุณจะหยิบสินค้าใน Getfin ของเรานะครับเป็นสาย beauty อันไหนไปก็ได้นะครับเอาไปบอกเอาไปแนะนำคนผมเชื่อวันนั้นเราพูดอะไรลูกค้าก็จะซื้อครับ นี่คือเทคนิคเบื้องต้นที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะลงสนามไปไลฟ์สดจริงๆนะครับอ่ะจำไว้นะครับสำคัญเลยก็คือคุณต้องคิดว่าลูกค้าเป็นเพื่อนกับคุณคุณจะต้องรักลูกค้าสำคัญมากเลยลูกค้านะครับเป็นทั้งลูกค้าของเราเป็นคนที่เอาเงินมาให้เราและที่สำคัญนะครับลูกค้าจะเป็นครูของเราด้วยเพราะอะไรรู้ว่าลูกค้าจะสอนเราในอนาคตว่าขายเราเนี่ยนะครับจะไลฟ์สดยังไงให้เข้าถึงใจเขาจะขายคนแบบนี้ต้องขายยังไงนะต้องไลฟ์สดแบบไหนต้องนำเสนอคอนเทนต์อะไรและสุดท้ายเขาจะ ซี เอฟ ของนั้นๆนะครับบอกเลยนะครับลูกค้าอย่างที่คุณเคยได้ยินแหละลูกค้าคือพระเจ้าและผมเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยสามารถครองใจลูกค้าได้เราสามารถทำให้ลูกค้าเชื่อถือเราได้นะครับโอกาสในการขายก็จะมีอย่างแน่นอนฟันธงนะครับย้ำสุดท้ายเราจะไม่ใช่นักขายที่พยายามสักแต่ขาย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 แต่เราจะเป็นนักไลฟ์นะครับนักรีวิวที่ยืนอยู่เคียงข้างลูกค้า ของดีจึงบอกต่อและเอาของที่มีประโยชน์ให้กับลูกค้าได้รู้จักครับและนี่คือ mindset เบื้องต้นที่คุณต้องรู้ในการจะเป็นนักไลฟ์สดในอนาคตนะครับเดี๋ยวจะสอนกันเรื่อยๆในกลุ่มปิดนะเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอในกลุ่มปิดนะครับเราจะสอน mindset ของนักขายผ่านไลฟ์สดนะให้คุณได้รู้ทุกเดือนอยู่กับผมรับรองคุณขายได้แน่นอนครับ
Getfin สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้